นะครับ อย่าแปลว่าหล่อนอยู่ในเตียงนะครับ เพราะถ้าแปลตามศัพท์ she แปลว่าหล่อน was แปลว่าเป็นอยู่คือ in แปลว่าใน bed แปลว่าเตียง หล่อนอยู่ในเตียงไม่ได้เข้าไปมุดใต้เตียงอะไรทั้งสิ้นนะครับ <laughs> แปลว่าหล่อนเข้านอนนะลูกนะ
นำคำว่า never put off till tomorrow what you can do today แปลว่าอย่าเลื่อนเป็นวันพรุ่งนี้สำหรับสิ่งที่คุณสามารถทำได้ในวันนี้ คล้ายกับสำนวนสุภาษิตไทยที่ว่าอย่าผัดวันประกันพรุ่งนะครับ ผัดนะครับลูกนะไม่ใช่ผลัดนะ ผัดวันประกันพรุ่งนะครับ Never put off till tomorrow what you can do today แปลว่างี้นะครับ แปลตามศัพท์นะ never ไม่เคยนะครับ put off แปลว่าเลื่อนนะลูกนะ เป็น phrasal verb นะครับ put off แปลว่าเลื่อน till แปลว่าจนกระทั่งนะครับ tomorrow พรุ่งนี้ what you can do today นะครับ ในสิ่งที่คุณสามารถทำได้ในวันนี้นะครับ what ตัวนี้เป็นสิ่งซึ่งนะครับ เป็น relative pronoun นะครับ ใช้ทำหน้าที่เชื่อมอยู่ในประโยคนะครับ ไม่ได้เป็น interrogative นะครับ ถ้าเป็น interrogative pronoun นี่ไว้หน้าประโยค โอเคนะครับ วันนี้ก็มาถึงตอนใกล้จะจบของการไลฟ์สดในวันนี้แล้วนะครับ ก่อนที่จะจบลุงนันก็ต้องขอออกตัวอีกครั้งหนึ่งนะครับ ที่พูดภาษาอังกฤษไปเมื่อตอนต้นนะครับ ผิดๆถูกๆบ้างตามสไตล์ของลุงนันนะครับ ก็พูดได้ประมาณนั้นนะครับ ไม่ได้พูดเก่งอะไรมากมายนะครับ ท่านที่เข้าใจที่แปลภาษาอังกฤษได้ก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ ถ้าพูดผิดพลาดไปนะครับผม ช่วงนี้นะครับลุงนันก็จะเปิดสอนพิเศษอยู่นะครับ เดี๋ยวค่อยค่อยนำมาโฆษณานะครับนำมาโฆษณาในไลฟ์ต่อไปนะครับ ถ้าอย่างไรท่านที่เป็นเพื่อนกันใน Facebook นะครับ ที่อยากจะให้ลูกหลานเรียนพิเศษนะครับ ก็ติดต่อในในบล็อกนะครับ ในแชทส่วนตัวมาได้นะครับ คุยกันได้ครับผมนะ คุยกันได้ลุงนันอยากจะสอนนักเรียนให้มีความรู้ตามที่ความรู้ของลุงนันพอจะมีนะครับ โอเคครับ ก่อนที่จะจบวันนี้ก็ขอทิ้งท้ายด้วยสโลแกนอีกเหมือนเดิมนะครับ ว่าเรียนภาษาอังกฤษไม่ได้ยากดังที่คิดนะครับ ลองสัมผัสสักนิดแล้ว คุณจะติดใจนะครับ พูดเป็นภาษาอังกฤษว่า English is not as difficult uh, English is not as difficult as you think. If you try, might be fascinated. โอเคครับ วันนี้ลาไปก่อนนะครับ ทุกๆท่านครับ สวัสดีครับ ขอบคุณมากครับผม
Alright, alright, alright. Okay, okay, okay. Alright, alright, alright. Okay, okay, okay.